วีรภาพกับชีวิตที่กลับมาเป็นพระเอกไม่ได้ เป็นอีกหนึ่งพระเอกหล่อที่มีแฟนคลับติดตามมากมายสำหรับวีวีรภาพ พระเอกของช่อง 7 แต่ว่าช่วงหลังมานี้วีไม่ค่อยได้เล่นละครเลยล่ะค่ะ หันมาทำงานเบื้องหลังแทน วีได้เข้าสู่วงการบันเทิงและเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอ หลังจากนั้นก็เป็นพิธีกรในรายการคู่หูชาชาชา แล้ววีก็ได้ครองตำแหน่งโดมอนแมนปี 1999 จากนั้นเมื่อไม่นานวีก็ได้รับการติดต่อจากออนวัน สังวริบุตรให้ไปลอง test หน้ากล้อง แล้วก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดทางช่อง 7 HD ซึ่งทำให้ได้มีโอกาสไปการแสดงเป็นครูช่างชนประคัน จันเรือง จากนั้นวีก็ได้มาแสดงละครเรื่องแรกก็คือกว่าจะรู้เรียงสา ปี 2543 ปัจจุบันนี้เป็นกรรมการผู้จัดการบริหารมากกว่าฝันจำกัดมีอายุ 41 ปี แต่ยังคงหล่อเป๊ะอยู่เหมือนเดิม สมัยหนุ่มๆนั้นฮอตมากด้วยล่ะคะ แต่กว่าที่วีจะมาถึงจุดนี้ได้บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา ขณะที่ว่าเคยแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำมาก็แล้ว เพราะว่าเล่นบทพระเอกไม่ได้ โดยวีได้โพสต์เล่าเรื่องราวในอดีตพร้อมกับภาพที่ตัวเองเล่นละครคู่กับจิ๊บคีตภัทรโดยระบุเอาไว้ว่ามีคนมาส่งให้ผมดูนึกถึงสมัยก่อนเลย ผมเซ็นสัญญากับช่องตอนอายุ 19 ปี ตอนนั้นยังงงและปรับตัวอยู่ แล้วผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตและรับบทพระเอกเลย กว่าจะรู้เดียงสาออกอากาศปีพุทธศักราช 2543 ตอนนั้นผมอายุ 20 ปีบวก 18 ปีที่แล้วเอง ใครทันบ้าง บวกบ้านๆใสๆไร้สัญญกรรม แฮชแท็กทางบ้านอยากให้เป็นวิศวกร ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ทางบ้านเห็น แฮชแท็กเรียนการแสดงในกองถ่าย แอบร้องไห้ในห้องน้ำเพราะว่าเล่นไม่ได้ เวลาตื่นเต้นแล้วจะพูดติดอ่าง ถ่ายท่าเช้ายันเช้าตอนนั้นยอมรับว่าเคยท้อและบอกว่าถึงที่บ้านว่างานแสดงคงไม่เหมาะกับเรา แต่มาถึงจุดเปลี่ยนผ่านจุดนิ่งผมชัดและผมก็ผ่านมาได้ เป็นพระเอกละครเรื่อยมาอีกหลายสิบเรื่องจนเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่เคยลืม ส่วนเรื่องที่วีนั้นจะกลับมาเล่นบทละครอีกไหม อันนี้ก็น่าจะยากแล้วละค่ะ เพราะว่าช่วงหลังมานี้เหมือนว่าวีจะแฮปปี้กับการทำงานเบื้องหลังซะมากกว่าโดยการเป็นผู้กำกับ และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำหนักตัววีที่น้ำหนักขึ้นไปเยอะพอสมควร ก่อนหน้านี้วีเคยเผยหนึ่งกับสื่อแล้วว่าที่ติดต่อมาให้เล่นละครนั้นอยากให้ลดน้ำหนักก่อนสัก 5 กิโลทำให้ตอนนั้นวียังไม่สามารถบอกรายละเอียดเกี่ยวกับละครที่ติดต่อมาได้ เพราะว่าหากสุดท้ายแล้ววีลดน้ำหนักไม่ได้ก็จะไม่ได้เล่นนั่นเองล่ะค่ะ อย่างไรก็เสียแฟนๆรอวันที่วีรอกลับมาเล่นละครกันอยู่นะคะ